ครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม FC คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆหรือแนวทางเด็ดๆจากช่องโชคพารวยนะครับครับมื้อนี้ก็ได้ แนวทางฮานอยมาฝาก FC นะครับผม แนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมก็ได้มาฝากกับ FC แล้ว จากคุณพ่อนะครับผมก็ มื้อนี้นะครับก็โทรไปถามพ่อเพิ่นมาแล้วก็ได้มาแล้วนะครับเป็นเลขฮานอยมื้อนี้ครับผมเมื่อวานนี้ก็เข้าอยู่นะครับเข้าเป็น ส่วนหน่อยนะครับก็ ครับเดี๋ยวก็ได้มาชมพร้อมๆกันนะครับว่าจะได้ แนวทางมื้อนี้มีตัวใดแน่เนาะครับผมก็ รอชมรอติดตามไปพร้อมๆกันครับผม เดี๋ยวโชคสิเขียนให้เบิ่งนะครับว่ามีตัวใดแน่เนาะครับผม ฮานอยวันนี้วันที่7นะครับผม วันที่7เดือนกันยานะครับพ.ศ. 2564นะครับ มี507ครับผม438 192วิ่ง 5กับ9นะครับก็เบิ่งนะครับมันอาจจะมานำกันนะครับผม59จังซี่นะครับ5995จังซี่นะครับเมื่อวานนี้มันก็เข้านะครับ เมื่อวานนี้เข้า วิ่ง2วิ่ง8นะครับมันก็เข้า2882นะครับผม ครับก็สิมีอีก2ตัวนะครับ50 58 57 27 92 98ครับผมกันนี้นะครับสำหรับแนวทางฮานอยมื้อนี้นะครับ ได้เอามาฝากกับ FC นะครับผม เมื่อวานว่า FC ก็ได้โชคนำกันก็ บ่หลายเนาะครับผมก็ซอยติดตามนำในเด้อครับเด้อก็ เป็นแนวทางนะครับแนวทางใหม่ของฮานอยเนาะครับผมก็ ฝากกับ FC นะครับฝากติดตามแน่เนาะครับผมก็ ครับผม FC คนใดเข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยนะครับเด้อก็สิได้หาแนวทางให้ อีกเนาะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม วันที่ 7 เดือนกันยายนนะครับผม 2564 นะครับ มี 507 4 438 192 50 58 57 27 92 9 98 นะครับผม วิ่งหากับเก้านะครับผมก็หาเก้าก็ ตัดเหรียญน้ำก็ได้นะครับ เดี๋ยวโชคสิเขียนให้นะครับ 59นะครับผม นี่ครับ นี่ครับ59วิ่ง5กับ9นะครับผม นี่นะครับมันจังเบิ่งง่ายนะครับ ครับอาจจะลายมือบ่สวยแน่ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ นี่แหละครับฮานอยวันนี้นะครับผม ครับผมเดี๋ยวก็สิ เพิ่งกลับมาเนาะครับผมเพิ่งกลับมาฮอดหนองหานเนาะครับก็เลย ได้แนวทางฮานอยมามื้อนี้เนาะครับ ครับผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมเป็นกำลังใจ ให้กับโชคพารวยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆจากช่องโชคพารวยนะครับ ครับผมจะช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมก็ นี่ก็สำหรับแนวทางฮานอยสำหรับมือนี้นะครับผม มือนี้ก็ขอให้เขาคือเก่าแหล้วครับบ่เขาหลายก็เขาหน่อยนะครับ ครับผมเดี๋ยว คลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็ ชอบก็ ซื้อนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ครับผมเดี๋ยวสิได้ หาแนวทางของ แนวทางนะครับวันที่16นะครับก็สิได้ หาแนว โทรหาแนวทางอีกนะครับผม ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับโชคขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ